นะ ดาราไทย ดาราไทยมันโง่ไงครับ นะ มันโง่ที่ไปเดินตามตูดกับไอ้เทพเทือกครับ ไปเป็นขี้ข้าลูกหาบเทพเทือกครับ นะ เสียทั้งเงินครับ เสียทั้งตัวครับ นะ <laughs> เสียทั้งเวลาครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ นะ เทพเทือกนะครับ ถือถุงปุ๋ยไปที่ไหนนี่ โอ้ยครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร บางธนาคารครับ การบินไทยอย่างนี้รักคุณเท่าฟ้าครับ เป็นไงครับ หมาไหมล่ะครับ เจ๊งหมดนะ ดาราก็เจ๊งหมดครับ หนังไทยมันจะใครจะไปดูมึงล่ะครับ เขาดูเขาติดใจเขารักพวกมึง มึงก็ไปทำลายโอกาสเขา โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานนะครับ พี่น้องชาวเหนือ เขาติดกันงอมแงมครับ ดาราช่อง 3 ช่อง แต่ทุกวันนี้หมาครับ เขาไม่ดู <laughs> เขาไม่ดูพวกมึงครับนะ เขาไม่ดูพวกมึงแน่นอนนะครับนะ เพราะว่าพวกมึงมันควายมันโง่ไงครับ เขาเอาเป็นไอดอลครับ นะ เขาเป็นไอดอล แต่มึงไม่เคยนึกถึงหัวอกเขาที่เขานะครับ นะ ให้มึงมีกินมีแดกครับ ให้มึงมีเงินใช้ครับ นะ ดาราไทยตอนนี้ทำอะไรครับ ขายบ้าน <laughs> อาชีพตอนนี้ขายสมบัติเก่าครับ นะ จำนองจำนำขายสมบัติเก่า เพื่อไปทำไร่ทำนาทำสวน ไปหลบอยู่ครับ ตอนนี้ไปหลบอยู่ อายครับ นะ แน่จริงก็มาสิครับ ม็อบ ไอ้คางคกนะ มาช่วยมันหน่อยครับ นะ สรยุทธ <laughs> ขนทัพดารามาช่วยหน่อยเว้ย สรยุทธ <laughs> เออ เอามาหน่อยไอ้น้องนะ เอามาช่วยมันหน่อย คางคก ไอ้นกเขาครับ นะ ไอ้นกเขาครับ มาช่วยมันหน่อยครับ นะ เมื่อวานนี้ก็เห็นไอ้ไทยกรครับ ขึ้นเวทีครับ โอ้ย พูดชั้น 14 ครับ ไอ้ควาย ไอ้ไทยกร ผมกล้าด่ามันเพราะอะไรครับ ไอ้นี่มันสร้างหลักฐานเท็จนะครับ ร่วมมือกับเทพเทือกครับ ไอ้ชาวการโตสวัสดิ์จัดฉากครับ จัดฉากใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยครับ พลเอกธรรมนัสนะครับ นะ ธรรมนัสนะครับ ตอนนั้นนะครับ เป็นนะครับ เป็นประธานนะครับ เลือกตั้งอีสานนะครับ ขนาดนั้นนะ อิสระนะครับ นะ เอาพลเอกธรรมนัสจัดฉากครับ จัดฉากว่าท่านทักษิณซื้อเสียงเพราะว่านะครับนะรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยครับท่านผู้ชม นะ ต้องแข่งขันตัวเองถ้าลงพรรคเดียวครับเพราะว่าพรรคหมาพวกนั้นนะมันไม่ลงเลือกตั้งครับ นะท่านยุบสภาครับ วันที่ 28 นะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 47 นะครับ นะครับ 47 นะ เพื่อประกาศเลือกตั้งวันที่ 1 เมษายน 47 ครับท่านผู้ชมมันไม่ลงเลือกตั้ง มันบอกว่าท่านทักษิณเนี่ยครับเอาเปรียบประกาศ นะครับวันเลือกตั้ง น้อยเกินไปเตรียมตัวไม่ทันนะครับ <laughs> เห็นไหมครับไอ้ชวนอภิสิทธิ์หมาทั้งนั้นแหละครับพวกนี้ นะเห็นหรือยังครับถ้าเป็น นักการเมืองครับ นะ นักการเมืองโดยเฉพาะพรรคสถาบันทางการเมืองครับ มึงพูดคำนี้ไม่ได้ ทักษิณท่านลงเลือกตั้งเพื่อรักษาประชาธิปไตยครับ เพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้า นะครับนะ ท่านลงเลือกตั้ง เพื่อรักษาประชาธิปไตยท่านไม่เป็นนายกก็ได้ครับแต่ประชาธิปไตยต้องเดินหน้า นะให้ใครมาเป็นนายกก็ได้ครับ นะแต่ในรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยต้องแข่งขันกับตัวเองครับ ถ้านะครับนะคนมาใช้สิทธิ์ไม่ถึง 20% ครับ นะ ก็นะครับ ก็ ชนะเลือกตั้งไม่ได้ครับ นะเห็นหรือยังครับ นะ ชนะไม่ได้ ต้องชนะต้องให้ได้คนที่มาใช้สิทธิ์ต้องเกิน 20% ครับเห็นหรือยังพวกไอ้ไทยกรพวกนี้ครับมันไปจัดฉาก นะครับ ว่าท่านทักษิณไปจ้างพรรคเล็กมาลงครับ นะเพื่อไม่ให้แข่งกับตัวเอง 20% ครับดูสิครับ นะเพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบัญญัติไว้แต่พวกนี้ครับไปจัดฉาก นะครับ จัดฉากเพื่อนะครับ นะ เพื่อ ที่จะใส่ร้ายในการยุบพรรคไทยรักไทย เห็นหรือยังครับ เราเสียโอกาสรัฐธรรมนูญปี 40 เพราะว่าชาติหมาไอ้ไทยกรครับ ไอ้เทพเทือก พรรคประชาธิปัตย์ นี่แหละครับผมถึงกล้าด่ามันพวกนี้เพราะผมรู้สันดานครับ ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมนะบางครั้งผมต้องนะครับผมรู้สันดาน คนพวกนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้รักประชาชน ไม่ได้รักประชาธิปไตยครับประชาธิปไตยล้มลุกคลุกคลานตลอดมาก็เพราะว่าคนพวกนี้ครับ นะมันไม่ได้จริงใจต่อ นะครับพี่น้องคนไทยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ถ้ามันแพ้เลือกตั้ง นะถ้ามันแพ้เลือกตั้ง มันก็นะครับ นะมันก็หาเรื่องครับ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขาบัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า หลังจากยุบสภาแล้ว นะ พรรคประชาธิปัตย์อ้างว่าเตรียมตัวไม่ทัน รัฐบาลเอาเปรียบ นะครับ นะช่วงนั้นก็ต้องการให้มีรัฐบาล ต่อเนื่องครับ เพราะว่ามีงานใหญ่ครับ เฉลิมฉลองครับ นะ60 ปีนะครับของนายหลวงครับ นะครบรอบ60 ปีที่คลองลาดครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องการให้มีรัฐบาลรักษาการท่านทักษิณท่านไม่ต้องการให้มีรัฐบาลรักษาการครับ ต้องการให้มีรัฐบาลนะครับปกติครับท่านผู้ชม ก็เลยให้มีการเลือกตั้งวันที่1 เมษายนนะครับ47แต่มันไม่ลงเลือกตั้งครับ ไหนหรือยังครับ นะในเมื่อไม่ลงเลือกตั้งก็เกิดเหตุการณ์ครับ นะเกิดเหตุการณ์ที่ เหมือนที่พี่น้องรู้นะครับ ว่า นะครับ การเลือกตั้งพรรคเดียวครับก็มีการนะครับ นะมีการ ใส่ร้ายนะครับกล่าวหา ว่ากกต.นะครับ นะเลือกตั้งมันก็กล่าวหานะครับว่ากกต.นะครับ เข้าข้าง นะครับเข้าข้างรัฐบาล ที่เลือกตั้งนะครับจัดการเลือกตั้งหันหน้าเข้าหันหน้าออกครับ ในรัฐธรรมนูญเขากำหนดว่านะครับ นะภายในหลังจากยุบสภาแล้ว ภายใน60 วันนะครับ ภายใน เมื่อไหร่ก็ได้ครับ นะแต่ต้องภายใน60 วัน นะครับ รัฐบาลทักษิณไม่ได้ทำผิดอะไร นี่แหละครับสิ่งที่มันนะครับเกิดขึ้นในอดีตมันถึงมีเหตุให้มีการยุบพรรคไทยรักไทยครับ นะ มีการทำรัฐประหารวันที่19 กันยายน 49 ครับ นะเพราะว่ามันปูทางไงครับมันไม่ลงเลือกตั้ง แต่มันป่วนมันปูทางครับ นะให้ทหารเข้ามานะครับเพราะว่าพรรคไม่ลงเลือกตั้งขณะนั้นก็มีพรรคชาติไทยบรรหารมีพรรค ปวงมหาชนนะครับพรรคมหาชนเสนันครับ นะครับอเนกเหล่าธรรมทัศน์ครับ นะขนาดนั้นแล้วก็มีพรรค นะครับ นะพรรคชาติไทย นะครับพรรคประชาธิปัตย์ แกนนำไม่ลงเลือกตั้ง นะมันใช้ได้เลยครับพรรคการเมืองแบบนี้ ถึงว่าแหละครับเห็นหรือยังตอนนี้มันต้องมาสู่ฮกทักษิณครับ นะยิ่งอุ๊งอิ๊งเห็นหรือยังครับ เพราะว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ไม่มีอุดมการณ์ไม่มีจุดยืน เล่นการเมืองนะครับคิดนโยบายไม่เป็นครับ สังเกตดูครับพรรคการเมืองแต่ละพรรคมันคิดนโยบายไม่เป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคนะครับกระท่อมกัญชาอย่างนี้ มันก็ได้แต่กระท่อมกัญชาครับ พรรคพลังประชารัฐมีอะไรล่ะ เรือดำน้ำไม่มีเครื่องครับ นโยบายเขาครับ มีอะไรครับ นะ มันมีอะไรครับ ยิ่งรวมไทยสร้างชาติมีอะไรล่ะครับ ไม่มีนโยบายครับพรรคการเมืองพวกนี้ครับ แล้วพี่น้องคนไทยจะไม่ตื่นรู้เลยครับ นะ ต้องดูครับ แต่พรรคเพื่อไทยเขามีนโยบายชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ Entertainment Complex นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลครับ นะ เห็นไหมครับ เขามีครับ ให้ประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคมครับ นะ แต่น่าเสียดายครับ น่าเสียดายคนไทยนะ ยังไม่ตื่นรู้ครับท่านผู้ชม นะ ถ้าเป็นแลนด์สไลด์ครับ เราจะนะ ได้รัฐบาลนี้ที่ทำงานนะครับ นะ คุ้มค่ามากขึ้นครับ นะ ทำงานได้สะดวกมากขึ้น ไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขาครับ ถ้าเป็นแลนด์สไลด์ครับ นึกภาพดูครับ ถ้าเกิดแลนด์สไลด์เป็นพรรคเดียวครับ นะ ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเหมือนกับรัฐบาลไทยรักไทยพันตำรวจโท ดร.ทักษิณ เห็นหรือยังครับ นะ เราได้อะไรบ้างครับ 30 บาทรักษาทุกโรคเราก็ได้ กองทุนหมู่บ้านเราก็ได้ หนึ่งทุนต่อหนึ่งด็อกเตอร์ครับ เรียนเมืองนอกครับ เห็นหรือยังครับ หนึ่งทุนต่อหนึ่งด็อกเตอร์เราก็ได้นะ บ้านเอื้ออาทรครับ นะ โอท็อป <laughs> นะ เห็นหรือยังครับ